สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ช่วง Coffee Time กับ Petssy Coffee You Never Drink Alone นะคะ วันนี้ป้าเพซซี่ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยครึ้มนะคะ มีแดดนะคะ แฟนทางบ้าน แต่ก็สบายใจแล้วแหละ เพราะว่าข้าวเราเริ่มตั้งหน่อแล้วนะคะ ถ้าเกิดฝนมาพอท่วมหน่อยมันก็จะไม่มีหญ้านะคะ ก็สบายใจก็ต้องขอบคุณนะคะ เบื้องบนมากๆเลยนะคะ คือขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะคะ ที่ให้ข้าวของเราขึ้นหน่อถ้าปีที่แล้วนี่ทำยากมากนะคะ หว่านกล้าตั้งสามรอบนะคะ ปีนี้ก็ดีหน่อยนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ช่วง Coffee Time กับ Petssy Coffee You Never Drink Alone อย่างนี้นะคะป้าเพซซี่ก็จะมาทุกครั้งนะคะ ก็จะมีโปรมาฝากนะคะ ตลอดเลยนะคะ ก็ตอนนี้เป็นโปรเดือนพฤษภาคมนะคะ แฟนทางบ้านเป็นโปรกาแฟสี่กล่องนะคะ แถมฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ มะม่วงแผ่นนะคะออร์แกนิกนะคะ ช่วงนี้มะม่วงก็จะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากหมดหน้ามะม่วงไปเนี่ยนี่เก็บได้เป็นปีนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แฟนทางบ้าน เก็บได้เป็นปีเลยแล้วอร่อยมากนะคะ ปีนี้แบบอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะได้นี้ด้วยนะคะ ทิชชู่น้องแมวเหมียวไปด้วยนะคะ ทั้งเซตนี้นะคะ แฟนทางบ้านทั้งเซตนี้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีค่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ แฟนทางบ้านก็จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวป้าเพซซี่ก็ส่งให้นะคะ ตามที่อยู่ที่แจ้งมาแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แฟนทางบ้านสนใจก็ทักแชททักไลน์เข้ามาหรือว่าใน Shopee ก็มีนะคะ ในเพจ Facebook Petssy Channel หรือว่า Petssy Coffee ก็ได้นะคะ แฟนทางบ้านก็ไปกดติดตามได้นะคะ ใน Petssy Coffee นะคะ เรามีคำคมเราจะโพสต์เกือบทุกวันนะคะ เราให้ทางแอดมินของเราดูแลอยู่นะคะ แฟนทางบ้านก็เข้าไปอ่านคำคมแต่ละวันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มมาได้ สองสาม วันแล้วแหละนะคะ ก็กว่าจะหาแอดมินได้นะคะ แฟนทางบ้านก็ฝากด้วยนะคะ Petssy Coffee Page นะคะของ Facebook นะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดื่มกาแฟและเล่าเรื่องกันเลยนะคะ ก็เรื่องเล่าวันนี้ของป้าเพซซี่นะคะ ก็เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องจริงที่เรามา adapt ใช้กับชีวิตของเราได้นะคะ เรื่องเล่าของป้าเพซซี่แต่ละเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องชาวนากับเจ้าของที่นะคะ ก็เจ้าของที่อยากขายที่นะคะ ก็เรื่องของเรื่องมันก็คือมีชาวนาคนหนึ่งนะคะ เขาได้ข่าวว่าจะมีเอ่อ เอ่อคนคนหนึ่งก็คือเจ้าของที่ที่นาที่หนึ่งเขามีที่เยอะมากเขาจะขายนะคะเขาจะแบ่งขายคือเขามีเยอะมากมีเยอะจริงๆนะคะ แต่เขาจะแบ่งขาย ชาวนานี้ก็เดินนะคะ เดินไปเพราะสมัยนั้นนะคะ ยังไม่มีรถ ยังไม่มีรถหรือว่า มีมอเตอร์ไซค์แบบสมัยนี้นะคะก็ต้องใช้เดินนะคะเดินเลาะป่าเลาะเขามานะคะผ่านไม่รู้กี่หมู่บ้านนะเพื่อมาหาเจ้าของนา ที่จะขายนี้เพื่อมาพูดคุยนะคะเมื่อเห็นแล้วนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะชาวนาก็ถามว่าที่ของคุณน่ะคุณจะขายยังไงนะคะเจ้าของนาก็เลยบอกว่า คุณเอามาให้ผมเงินสมัยก่อนเนี่ยคือมีค่ามากเลยนะคะ บอกว่าเอามาให้ผม หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะเงินสมัยก่อน หนึ่งพัน นี่ก็น่าจะเป็นเกือบเกือบหมื่นหรือว่าเกือบแสนสมัยนี้นะคะ เอามาให้ผม หนึ่งพัน นะคะแล้ว เราก็มีกฎนะคะก็คือให้คุณเนี่ย ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นน่ะให้คุณเดินไปเลยเดิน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 ไป จนจนถึงตรงไหนไม่รู้แหละ แต่ก่อนพระอาทิตย์ตกคุณต้องเดินกลับมาในเขตที่คุณเริ่มต้น เขตแดนที่คุณเริ่มสตาร์ทเดิน และที่ตรงนั้นทั้งหมดนั้นน่ะจะเป็นของคุณหมดเลย คือที่ที่คุณเดินน่ะไปถึงแค่ไหนก็ช่างที่ตรงนั้นจะเป็นที่นาของคุณในราคา หนึ่งพัน เจ้าของอ่าชาวนาคนนี้ก็ เฮ้ยแฟร์ดีอ่ะไม่ใช่แฟร์มันคุ้มค่าเพราะเราแค่เหนื่อยแค่วันเดียวแค่ยอมเดินเหนื่อยแค่วันเดียวแต่เราได้ที่แบบเท่าที่กำลังเรามี เท่าที่กำลังมีถ้าเกิดเราเดินแต่เช้าและเดินเร็วเราต้องได้ที่เยอะแน่เลย เมื่อชาวนาคิดได้แบบนั้นก็โอเค ตกลงก็ทำสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรเลยจะได้ไม่มาบิดพลิ้วกันที่หลังนะคะ ทีนี้พอมาถึงตอนเช้าชาวนาคนนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะตื่นแต่เช้าห่อข้าวห่อน้ำมาตื่นแต่เช้าเลย ทีนี้ก็มานั่งลุ้นเจ้าของเจ้าของที่ดินเขาก็นั่งคือเขาที่เขาเยอะอยู่แล้วเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วเหมือนเขาแจกฟรีพูดง่ายๆนะคะเหมือนเขาตั้งใจแจกอยู่แล้วแต่มันจะให้ฟรีมันก็กระไรอยู่เพราะว่าคนไม่รู้จักกันใช่ไหมก็ขายแบบถูกๆอย่างเงี้ย อันนี้พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นชาวนาเขาก็ปักธงปุ๊บเลยคือจุดเริ่มต้นของเขาตรงนี้ก็ เขตตรงนี้มันก็ยาวไปเลยนะคะเพราะว่ามันจะต้องเดินวนกลับมาก็ปักธงปุ๊บก็เดินเลย พอพระอาทิตย์โผล่แค่นั้นแหละชาวนาคนนี้ก็นั่นเลยเอาข้าวไปด้วยเอาห่อข้าวเอากระติบน้ำไปด้วยเดินเดินแบบเหมือนจ็อกกิ้งอ่ะเพราะว่าอยากได้ที่เยอะก็เดินเพราะคนเราเวลาเริ่มเดินแรกๆมันจะ กำลังมันจะเยอะก็เดิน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 แบบไม่หยุดพักเลย เพราะเพราะแบบอยากได้ที่เยอะเดิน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 ผ่านไปประมาณ เที่ยง เที่ยงไปหาบ่าย มนุษย์อ่ะมันเริ่มหิวข้าวละเริ่มหิวข้าวชาวนาก็เริ่มหอบด้วยเพราะเดินมาครึ่งวันแล้วอะค่ะก็หันไปมอง อุ้ยไม่เห็นเสาละ ไอเสาธงที่ปักไว้อะเพราะว่าเจ้าของที่นาเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะก็ดิ้งกาแฟหรือว่าอาจจะสมัยนั้นอาจจะไม่มีกาแฟนะคะอาจจะดื่มน้ำรอน้ำต้มกระจงกระเจี๊ยบนะคะเพราะสมัยนั้นมีกระเจี๊ยบเนาะรอก็มองไปโอ้โหไม่เห็นธงทีนี้อุ้ยครึ่งวันละ เราต้องเดินเดินวนกลับเพราะอย่าลืมนะคะว่าเขาเดินเป็นแนวตรงอย่างนี้ ทีเนี้ยเวลาเราจะเอาที่มันเป็นแนวตรงไม่ได้มันก็จะปักข้าวได้แค่ต้นสองต้นนะคะอย่างเงี้ยมันต้องเดินอย่างนี้ เข้าใจไหมคะเพราะว่านามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะน้อยมากที่ที่นามันตรงอย่างเงี้ยเหมือนอ่ะ ธนูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันจะต้องเดินแล้วก็ต้องวนอย่างนี้ใช่ไหมคะกลับมาจุดเริ่มต้นคุณก็จะได้ที่เวิ้งนั้นน่ะ หรือคุณจะเดินเป็นวงกลมก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะทำนายากนะคะเพราะว่าเวลาไถแล้วอะไรมันไม่ได้มันจะต้องเป็นอย่างนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นทีนี้พอไปถึงเที่ยงวันเที่ยงเอ่อเกือบบ่ายโมงแล้วหิวก็หิวหิวข้าวก็เอาน้ำมาจิบจิบเฮ้ยเราต้องเดินกลับแต่ทีนี้เอ้าเราไม่เห็นธงแล้วเพราะมันต้องเดินเป็นอย่างนี้ด้วยคือมันได้ความยาวแล้วมันก็ต้องเอาหน้ากว้างและหน้ากว้างเสร็จก็ต้องเดินย้อนกลับมาตรงนี้ใช่ไหมก็จะได้ที่นา เวิ้งใหญ่แปลงใหญ่นะคะ เฮ้ยถ้าหยุดกินข้าวอ่ะเสียเวลาเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินเพราะนี่มันจะบ่ายโมงแล้ว ก็จิบน้ำจิบจิบนะคะจิบน้ำแล้วก็เดินตีอย่างนี้มาพอจากตรงแล้วใช่ไหมก็ตีอย่างนี้มาตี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 มามันต้องวนกลับก็เดินทีนี้กำลังคนนะคะ เดินไม่พัก แล้วไม่กินข้าวอ่ะคือจิบน้ำอย่างเดียวพ่อแบบว่าอยากได้ที่เยอะก็เดิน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 ทีนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มแดงแดงแดงคือพระอาทิตย์มันไม่รออยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็อยู่ของมันปกตินะคะวันไหนมันก็ขึ้นลงของมันปกติอยู่แล้วพระอาทิตย์นะคะมันก็เริ่มเริ่มชายคนนี้ก็เดินจ้ำอ้าวแล้วยิ่งยิ่งพระอาทิตย์ใกล้เนี่ยก็ยิ่งจ้ำอ้าวนี่ยิ่งจ้ำอ้าวหัวใจก็ยิ่งเต้นเร็วบวกกับเหนื่อยด้วยตื่นเต้นด้วยเพราะเพราะแบบคือลุ้นอะลุ้นให้ตัวเองไปถึงเส้นเส้นชัยที่ตัวเองอ่ะปักธงไว้ในเขตอ่ะ ทีนี้เหนื่อยหอบนะคะทั้งเหนื่อยทั้งหอบแล้วก็ทั้งหิวคืออะไร มารุมมาตุ้มแกหมดเลยนะแต่แกก็ต้องเดิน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 อย่างเงี้ยเหลืออีกสองก้าวค่ะแฟนทางบ้านเหลืออีกสองก้าว แกเห็นแล้วก็ทีนี้คนมันเหนื่อยและอายุคนก็วัยกลางคนแล้วอะค่ะทีนี้ หัวใจเห็นมันตุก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 อะมันมันน็อกมันช็อก คือมันช็อกอะมันน็อกอะใช่ใจเรามันอยากจะได้เยอะแต่ร่างกายมันไม่ไหวมันก็ช็อกและวินาทีที่แกจะช็อกนะคะมันเหลืออีกสองก้าวใช่ไหมแกเอาแบบเฮือกสุดท้ายของแกนะคะแฟนทางบ้าน แกแบบกระโดดไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ถึงไอ้เขตแดนที่ปักธงไว้ตั้งแต่ไม่รู้ยาวใหญ่แค่ไหนไม่รู้แต่มันเป็นเขตแดนแบบอย่างเงี้ย เพื่อเอามือไปอย่างเงี้ย แล้วแกก็ขาดใจตายท่านั้นเลยอะค่ะคือขอโทษนะคือคือคือเหมือนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าขาเขอแบบชี้ ชี้แบบว่าอย่างนั้นไหมแต่แบบกระโดดไปอย่างเงี้ยคือมือคนเวลามันจะไปแตะเส้นใสใช่ไหมแล้วมันก็ตายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขาก็ไม่รู้อะตอนโดดอะมันก็ต้องโดดไปแบบนี้แล้วก็แกก็บอกว่าแกตายท่านั้นเลย คุณลุงคนนี้ตายท่านั้นเลยอย่างเงี้ยไม่รู้ตายยังไงนะแต่ว่าเอออย่างเงี้ยนะคือจะดูตลกก็ตลกนะคะ ทีนี้เจ้าของที่อ่ะ เขาเป็นคนสัตย์ซื่อเขาให้ค่ะ เขาให้ เพราะว่ามือลุงเนี่ยแตะตรงเส้นพอดีเลยตรงเส้นเขตแนว ทั้งทั้งที่แกตายแล้วเจ้าของที่น่ะเขาไม่ให้ก็ได้นะเพราะไม่มีอะไรไม่มีพยงพยานหรือเขาอาจจะเอาครอบครัวมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาให้แต่มันจะมีประโยชน์อะไรคะแฟนทางบ้าน คุณตายไปแล้ว คุณตายไปแล้วนี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกของมนุษย์เราเนี่ยคือความอยาก อยากได้เยอะ นะคะอยากมั่งอยากมี อยากหลายอยากอะนะคะ ที่เราทำงานทำอะไรทุกวันเนี้ยก็เพราะความอยากเราอยากข้าวเพราะอีสานในเวลาเขาหิวข้าวเขาจะโอ้อยากกินข้าวอุ้ยอยากได้มอเตอร์ไซค์อุ้ยอยากได้รถยนต์อุ้ยอยากได้เสื้อตัวเนี้ยอุ้ยอยากได้เครื่องแต่งหน้าอันนี้เพราะความอยากนั่นคือมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนค่ะแฟนทางบ้านเพราะว่าถ้าไม่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนคงไม่มีใครทำงาน คงไม่มีใครทำงานแต่ว่าความอยากเราต้อง control มันอย่าให้มันมา control เราเหมือนคุณลุงคนนี้ค่ะเอาแค่พอดิบพอดีแค่พันเดียวเองอาจจะเป็นหนึ่งหมื่นสมัยนี้หรืออาจจะสามสี่หมื่นในสมัยนี้เอาแค่พอดีเอาแค่กำลังเรามีแกตายไปแล้วที่แกก็ไม่ได้ใช้ แกเดินก็เหงื่อก็ออกแกเพื่อจะได้ที่มาเพื่อไปทำนาแกไม่ได้ใช้ที่ผืนนั้นเลยค่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะแกตายไปแล้ว นะคะแฟนทางบ้านก็แต่คนเราเนาะมันก็ต้องทำงานที่เราทำงานทุกวันนี้ก็เพราะนั่นแหละค่ะท้องมันก็อยากอยากกินข้าวอยากกินน้ำอย่างเงี้ยอยากกินกาแฟ อยากกินขนมหวานอยากกินนู่นอยากกินนี่ นั่นคือความอยากแต่ในความอยากในจุดความอยากของเราเราต้องอยู่ในจุดที่ร่างกายเรารับได้ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนมันเกินไปก็เหมือนคุณลุงคนนี้ฝืน อยากได้เยอะ ถ้าเกิดจริงๆแกเดินไปแล้วแกเบรกกินข้าวแกไม่ต้องเดินให้มันยาวมากหรอกแกเดินแค่ไป สักอะไรเนี่ยเหนื่อยแกก็หยุดแล้วก็เดินต่อพอเออสักครึ่งวัน ต้องอย่าลืมว่าคุณแกต้องเดินตีอย่างนี้ด้วย ต้องเผื่อด้วย คือยังไงอ่ะได้น้อยดีกว่าไม่ได้ แต่ได้ไปแล้วตายอ่ะได้เยอะแต่ตายอ่ะมันไม่มีความหมายอ่ะเพราะว่าแกเสียชีวิตไปแล้วแกก็ไม่ได้ใช้ที่ตรงนั้นไอสิ่งที่แกทำมาไอสิ่งที่แกตั้งใจมาเพราะอย่าลืมนะคะว่า แกตายไปแล้วแกใช้ไม่ได้แกกินไม่ได้แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ป้าเพชซี่ก็เป็นช่วงเวลาของ Petssy Coffee นะคะก็จะมีเรื่องมาเล่าแบบนี้ตลอดนะคะจะพยายามจะมาอาทิตย์ละสักสองครั้งนะคะอาทิตย์ละสองครั้ง เพื่อมาเป็นช่วง Coffee Time นะคะมันก็ต้องดูว่าป้าเพชซี่ก็เห็นไหมความอยาก <laughs> ก็ต้องดูด้วยแบบธุระเยอะเหลือเกินนะคะคือไม่ใช่ธุระส่วนตัวนะบางทีเป็นธุระของญาติพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะบางทีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ถูกเชิญไปอย่างเงี้ยบางทีก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเพราะบางทีมันเหนื่อยบางบางทีเห็นไหมคะที่ไปหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านของป้าของป้าเพชซี่ก็คือพี่สาวของแม่ก็ไปตั้งแต่ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่อย่างเงี้ยค่ะบางทีมีธุระมาก็ ก็ขอตอนนี้ก็น่าจะเบาๆแล้วแหละ เพราะว่าน่าจะลงนากันหมดแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีการมีงานอะไรแล้วนะคะ ก็ก็จะพยายามมาให้บ่อยขึ้นนะคะ แฟนทางบ้านก็ฝากด้วยนะคะ โปรเดือนพฤษภาคมนะคะ แฟนทางบ้านถ้ายังไม่กินใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เก็บได้เป็นปีนะคะ แฟนทางบ้านอร่อยมากนะคะ ปีนี้อร่อยกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ แฟนทางบ้านก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งเซตนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมนะคะ กาแฟของป้าเพชรซี่เนี่ยมีขมิ้นชันอยู่ข้างใน และขมิ้นชันเป็น ขมิ้นชันเนี่ยเป็นยาที่รักษาอาการอักเสบและป้องกันอัลไซเมอร์ได้ดีมากๆนะคะ เวลาคุณอักเสบในร่างกายเนี่ยค่ะ ขมิ้นชันเนี่ย จะช่วยช่วยรักษานะคะ อาการอักเสบของร่างกายได้ดีมาก และต้องกินคู่กับน้ำมัน และในในกาแฟของเรามีน้ำมันมะพร้าวสกัดด้วยนะคะ ซึ่งกินคู่กันแล้วมันจะดูดซึมได้ดีนั่นเองนะคะ แฟนทางบ้านก็ฝากโปรนี้ ใครที่ยังไม่ลองก็ลองดูนะคะ แฟนทางบ้านในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเราก็มีโปรสำหรับผู้ทดลองครั้งแรกเราให้เฉพาะคนซื้อครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจของเราใน Google ก็ได้นะคะ แฟนทางบ้านก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ แฟนทางบ้านถ้าใครยังไม่อยากจะลอง petssy coffee ลองดูค่ะ มันไม่เสียหายหลักร้อยนะคะ หลักร้อย ในราคาหลักร้อยเก้าเก้าเก้าแถมฟรีค่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย